ลูกฮะ พ่อใครส่งอะไรมาให้เนี่ย อ๋อพี่อ้วน FC พี่อ้วนไง FC พี่อ้วนก็ส่งของมาให้พี่อ้วนไงลูกอ๋อใครล่ะ FC พี่อ้วนนะพ่ออ๋อ
Deep in the shadows, I know it's hard.
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับช่องแมวยิ้ม channel อีกแล้วนะครับ วันนี้มี FC ส่งของมาให้อีกแล้วนะครับตอนนี้พี่อ้วนกำลังรออยู่ครับนี่ครับพี่อ้วน ใครส่งอะไรมาให้พี่อ้วนเนาะพี่อ้วนกำลังรุมใหญ่เลยตอนนี้รุมใหญ่เลยเอ้าฮะ พ่อใครส่งอะไรมาให้เนี่ย อ๋อพี่อ้วน FC พี่อ้วนไง FC พี่อ้วนก็ส่งของมาให้พี่อ้วนไงลูกอ๋อใครล่ะ FC พี่อ้วนนะพ่ออ๋อ คุณตี้ไงครับคุณตี้ก็ส่งมาให้หนูอะครับ มาให้หนูสุดสวยเนี่ยโอ้ ขอบคุณคุณตี้มากๆนะคะที่ส่งของมาให้พี่อ้วน ขอบคุณคุณตี้มากๆนะครับที่ส่งของมาให้พี่อ้วน โดยการที่ส่งของครั้งนี้เขาได้โทรสั่งจากร้านพี่เม้งครับแล้วพี่เม้งเขาก็จัดเตรียมของมาให้ครับ คุณแม่มาแกะกล่องเร็ว ดูดิใครสนใจมั่งเนี่ย เรามาแกะกล่องกันครับว่าในกล่องมีอะไรกัน นี่ใครสนใจมั่งเต็มสนใจเปล่าลูก เดี๋ยวให้คุณแม่แกะกล่องก่อนครับนี่ คุณแม่กำลังแกะกล่องอยู่ครับ นี่ แม่แกะกล่องอยู่ครับนี่แกะกล่องมาแล้วติมมาแล้วครับติมมาแล้วครับติมสุดหล่อไหนใครส่งอะไรมาให้ติมกับพี่อ้วนเนาะดูครับน้องเริ่มมาแล้วน้องเริ่มมาแล้วเมื่อกี้ไม่มีใครสนใจกันเลยอ่ะเนี่ยมาแล้วไปแล้วติมไปอีกแล้วครับติมไปอีกแล้วครับ ดูติมดูติมดูครับดูติม ดูติมดิโอ้ดูครับคุณติม ไป นี่มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ดูวิ่งครับดูวิ่ง เพื่อนๆอันนี้เราแกะกล่องมาแล้วนะครับโอ้ มีนี่ครับ อะไรเนี่ยยี่ห้อ purina proplan ครับ purina proplan นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกมีทรายแมวซานโดครับแม่ยกทรายแมวออกมาหน่อย ทรายแมวซานโดครับทรายแมว2ถุงครับขอบคุณคุณตี้มากๆนะครับที่ ส่งสิ่งของที่น้องจำเป็นต้องใช้มาให้นะครับขอบคุณคุณตี้มากๆครับซานโดอ้าวแม่ยกซานโดออก หนักไว้หนักแล้วก็ มีนม นี่ครับ มีนม แม่ยกนมออกมา แล้วก็ มี นี่ครับนี่จะเป็นของติมแน่เลยเนี่ยของติมเนี่ยของติมเนี่ย นี่ครับของติมแน่เลยครับนี่ครับนี่ครับ ก็มีมงชูครับกับโรยอน โยโย่คานินครับขอบคุณมากๆนะครับคุณตี้
เยอะกันนี่
ขอบคุณที่ส่งมาให้น้องๆนะครับ
โอ้ย เยอะจนหยิบไม่ได้
<laughs>
เยอะมากเลยค่ะ
ครับ นี่ขอบคุณมากๆนะครับคุณตี้ครับ แล้วก็ นี่ครับมาติมมาขอบคุณคุณตี้เดี๋ยวติมมาเดี๋ยวติมมาลุกมา เอ้าลืมนี่ครับโอ้โหแม่ไม่บอกนี่ลืมแล้วครับนี่ครับที่นอนพี่อ้วนครับ
ที่นอนพี่อ้วนค่ะ
ที่นอนพี่อ้วนครับนี่ครับ
อ้วนนอนได้ใหญ่
ที่นอนพี่อ้วนครับ นี่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ครับนี่ของพี่อ้วนนะครับดูภาพมุมกว้างครับนี่ครับของพี่อ้วนครับ เอาแม่ปูให้พี่อ้วนนอนดิขอบคุณคุณตี้ที่นะครับเอาพี่อ้วนลุกมานอนนะเดี๋ยว
อ้วนนอน
นอนเลยเลิกนอนเลยนอนเลยโอ้ยนะ
โอ้ ยแม่อ้วนหนูมันหนักอ้วนมันหนัก โลไหม
ให้อ้วนนอนก่อน
10 โลแล้วเนี่ยอ้วนเนี่ย
โอ้ ให้อ้วนนอนก่อน
อ้วนชอบนอนหลัง
เข้ารังอีกแล้วอ้วนเข้ารังอีกแล้วโอ้อ้วนนี่ เข้ารังอีกแล้วนะอ้วนนะฮะ
ที่นอนดีไม่ชอบอ้วนชอบนอนหลัง
ติมทำอะไรอะลูกฮะ ติมเหรอติมชอบถุงพ่อติมชอบเล่นถุงช่วงนี้ ถุงมันเป็นยังไงติมถุงนี่มันสุดยอดเลยครับพ่อก็แก๊กก็แก๊ก เอามาแม่
ขอบคุณมากนะคะคุณตี้พี่อ้วนขอบคุณมากเลยวันนี้พี่อ้วนได้ของเยอะเลยแล้วพี่อ้วนก็ มีที่นอนใหญ่ด้วยเนี่ยพี่อ้วนนอนเต็มที่นอนเลยขอบคุณคุณตี้มากนะคะ ที่ส่งของมาให้พี่อ้วนแล้วพี่อ้วนก็จะแบ่งให้ น้องๆกินด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ พี่อ้วนสวยไหม
สวยที่สุดเลยขอบคุณคุณ
พี่อ้วนยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยเนี่ย เดี๋ยวก็เปลี่ยน
พี่ ขอบคุณคุณตี้มากๆนะครับ
ใส่ก่อน ขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งของมาให้ น้องๆกินนะครับ ขอบคุณไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงที่ส่งมาบ่อยๆมากเลยให้น้องกินอิ่มกันทุกมื้อเลย
ขอบคุณมากๆนะครับคุณตี้ติมขอบคุณคุณตี้คร
ติ๊บขอบคุณครับขอบคุณมากครั
ั
บ
บขอบคุณมากๆครับเอ้ยติมว่าไงนะครับติมว่าไงเมื่อกี้
ติ๊บขอบคุณครับ
ติมขอบคุณครั
ติ๊บขอบคุณครับ
บ
ค่ะ น้องน้อยขอบคุณมากนะคะที่ส่งของมาให้น้องกิน น้องน้อยก็จะกิน ทุกมื้อเลยมันอร่อยมากนะคะที่คุณตี้ส่งของมา
ขอบคุณคุณตี้นะครับขอบคุณนะ
น้อยว่าไงลูกขอบคุณค่ะ
นายว่าอะไรครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
มัน ขอบคุณครั บขอบคุณครับขอให้คุณตี้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับขอบคุณอีกครั้งครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ